สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ FC ทุกท่านเลยจ้า วันนี้ศิลปินเดี่ยวแต่เช้าเลย อ้าวนะโมจะไปหาไผ่หาพี่อามบ่ โตขอติดต่อยหอยตามเนี่ยเด้อพี่อาม นางตูดบิดตูดเบี้ยวเลยค่ะนี่ นี่ค่ะพ่อทอง พ่อทองหนุ่มหล่อนะคะนี่ ไปน้ำเนไปน้ำเนมาสัน ไปเลย อุด หาคุณครู่หาคุณครู่ก่อน เขาจะไปแห่ใส่นี่ โอ้
ไปนะ ไปตลาดเที่ยวแล้วก็ฮอดเอา
อยู่ในละคุณ ฮะ
ฮะ
อยู่คือใด
โอ้ เจ้าก็ไปบ้านวัดเจ้าก็ขวบไปว่ะ
ฮะ
เจ้าก็ฮอดประชาโน้นแดงแล้วก็เจ้าก็ขวบไปจนนั่นเลยมองสามแยก
บ้านวัดนะ ผมแยกบ้านวัดนะ
เออบ้านวัด
เอาเข้าไปนอนคืนทีนี้
บ้านอำเภอโคงแต่ว่าคือ
แม่น
เอาให้จักงาน
บ้านมันอยู่บ้านหยังก็ได้
งานเดียวแห่สองมือตี
ต้อง
งานมื้อนี้แห่นะ
อื่นแห่บวช
ก็บ้านมื้ออื่นแห่ไปบวช
เออห่างแต่ว่า มันอยู่ทางไหนของ อำเภอโคงนี่ล่ะบ้านเขาอะนะ
เฮีย มันนิ่งๆที่นะเวลากินบ่ต้องไปทำอะไรได้เนาะเวลากิน
เอา
ก็ยังมาชื่อมืออันยกล้อได้มืด <laughs> บ่ได้บอกอันคนบ่บอกเขาอัน ยกล้อสองขาเสยเด้อน่ะฮิ
คิดพ่อไปเฮ็ด
คิดว่าเฮ็ดแต่เนี้ยกินเฮ็ดเลย
เวลาคิดพ่อก็ได้เนาะกูจังสิได้กิน กินได้เนาะแต่คงกูจังสิปวดหัว
<laughs> บอกว่าจะยกล้อจะยกล้อยังบ่เสียเลย
เวลากินยามยกเราเนาะคืออาโมคา
แต่อย่าไปพยายามขี่ให้มันยกล้อเด้อ
แต่ตีนมันยกดอก
เวลา
มัน
เสียงคุยยาตื่นมายกเรา
ยกแต่บางใหม่ๆล่ะก็แล้วว่าจะยกจะยก
อืม บอกว่าอย่ายกอย่ายกเห็นหมู่อันพี่เฟดแหม
ของ ไม้ได้ย กลอยขึ้นบาทนอกขึ้นเลยเนี่ย
ถ้ายกล้อขึ้นบ้านเขาอยากเห็นเขาดิ
ยังว่าบอกว่าอย่ายกอย่ายกก็บ่ฟังเฮาเด้
ถามหาแต่งานแห่แต่ว่าไม่ได้ใจ
บอกกันจะจ่อเนาะป่า
เตรียมตัว
เตรียมตัวท่านจะได้ทั้งคู่ประตาอยู่ในหน้าเขาหุ่น
ทางนั้นนะว่าจากกับทาง
เอ้า
ตุ๊กตาจะได้
เอา
สูบน้ำถ้อยอีกสองเครื่องพุ่นน่ะ สูบใส่หน้าเขาแล้วก็ถ้อยไปหน้าเจ้าของอีกเดียว
บัดนี้นุ่มด้วยกัน ว่าเอาไปกินไม่ฝุ่นเลย แต่ว่าไปที่เก็บไปกันกลับแล้วรถไปบ้านผมเนาะ
วันนี้คาว่าเขาเปลี่ยนเจ้าอาวาสแล้วแล้วที่นี่ไม่ยังไปหาอยู่หากินหลายกันเลย
โอ้ย
นี่คือเก่าแถวนั้นเขาก็
เราบางอย่างกันล่ะเป็นเจ้าอาวาส เพราะว่ากะเขาคนนั้นเจอร่องอย่างนั้นก็มีเนาะเอ้า
บ่บันเจ้าของเขาบ่ยากดอก
อืม
มันเป็นคนบันเขาเองนะ
นุ่มดอกโรงเรียนกับของวัดบ้านนอกพวกนี้ไปอยู่วัดเบิด
เราบ้านนี้พี่น้องเพิ่นว่าเขาง่ายๆเลยนะบ้านนี้เลยจับวะ
พี่อามขึ้นรถแล้วพี่อามขึ้นรถแล้วหุ่นไปเบิ่งเพิ่นสิไปเฮ็ดงานน่ะไปน้ำเพิ่นนี่
เออ
ไปบ่ไปบ่
ไปส่งพี่อามกินรถ
เลย เอาเนี่ยยุ่งไงดอกเจ้าก็ต้องไปคอยเอาเงินขาดตัว
<laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวไปเลยเฮียนี่
เอาเอง เอา
มันหมานเด้อพี่อาม มันหมานเด้อครับ
ว่าไป
นั่นนั่นเฮียมืด
ใหญ่เอาใหญ่
ไปแล้วส่งพี่อามขึ้นรถเร็ว
ไปว่าไป เอา
เด็กหน่อยจะได้พักผ่อนก่อนว่าสัน มาใหม่มาใหม่มาใหม่ผุนเพียงขี้
มาใหม่มากก็ว่าหาแม่ไอ้แกเนาะเออ นี่เอา
เฮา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  ไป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 
ไปไปไปเอาเออ
หัว มานี่มาหันหัวพี่
ไป
เออไปเคียงรถ
เอานี่
เออเอา
เอาเออเอา
เอา
เออแข่ง
ไปดึงไว้นะแขนหักไว้เอา
เอายิง
แม็ก
นิ่ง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 
พูดหูไว้พูดทั้งขาพูดยังขาพูดทางพูดเลย
จับจับ จับกล้วยมันใจ
จับไว้จับไว้
<laughs> จับอวย
เนี่ยมันอยู่ระดับรถเดี๋ยวตรง
แต่ของอยู่แต่หัวยังว่าจับอวย
เออหูนั่นพูดเออพูดเขามัน
เอามันเอาเอา เอา
เอานี่เอา
มันมันเด้อพี่อามมาสั่นเก็บติบหลายๆ
เก็บเอง เอาจักรอบแล้วมึงคักพวกเราเลย
ยางออกชูแล้วมึงเลย
เอ๊ะ
หวยอะไร
เอา
รอบหนึ่งแล้วนี่
เอา เอ๊ะเอา
ไปก็เล่นไปเลย
เออจำ
มันสิ้นแล้วเหรอ
ว่าลงมาอย่างกูบ้า
มันแค่หลายดิหลายแล้วเอาเนี่ยบ้าน
ไปกลับบ้านเฮาไปทางไหนอีกเด่น
คนใหม่
วัดไหม
เออ ว่าคนใหม่
เออจำไว้จำไว้
เออ ละ ไป
พี่ยันยังรถสิพาไปแหงงานอยู่
รถนี่จะกระแทกรถคนไม่ได้
มันก็เข้าใจฟ้าเห็นยัง ยังเนาะเดี๋ยวสั่นนี่ก็ยังสี่เนาะ
ป้าไปแล้วบอกเอาขึ้นรถมาสัน
เอาไว้กล้าแจ้งไปว่าจะยอมมาเลย แจ้งไม่ได้ถึงได้กาเลยเอาไว้
เอ้ยแต่เจ้าว่ามึงกินซ่าหรือเขา
เมื่อวานนั้นแม่นพี่เบ่งบอกเข้าบ้านให้ ไปแล้วไปแล้ว
แกงพ่อกินแล้วเนี่ย ใช่ ใช่ละ ปลูกแกงต้นไม้ถือว่ามันธรรมดาที่ต้น ถ้าปลูกหญ้าแล้ว ปลูกลักเราปลูกล็อกนึงเราเลย
รถเนี่ยตามคันรถพ่อ
ว่าแล้ว มันมาพ่อง่ายแล้ว
ไปแล้วครับส่งพี่อามแล้ว
ต้องของมันข่อยค้นใช้นี่แหละ
ตอนนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำโอ้ยแดดขี้ฟ้าแรงตัวนี้
ส่งพี่อามขึ้นรถ
สำรวจศูนย์มื้อนี้สำรวจแต่เช้าเลย บ่ทันได้ล้างหน้าเลยค่ะนี่แต่ว่าย่างแล้ว
รอข้าวโพดต้มสุก
เราก็พูดตุ้ม
ถูก ฮะ เออ เออ เออเออเออนั่นละเออ ทำไมลูกเดี๋ยว
จำไว้จำไว้จำไว้เก่งเก่ง
อ้าว นี่
พ่อข้าวเหนียวนี่พ่อ
ไป
อยากกินนมบ่ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินครับคนเก่ง
เฮ้เฮียสักนี่ใช่มั้ย
อยากให้ปอดหมูเบิ่งง่าไหม เบิ่งง่านี่มึง ง่าเหลืองง่าเหลือง ง่าน้ำผึ้ง อย่าป้อนเอาให้กินน้ำมือเลย
เอาพี่เอาพี่เอา
ใส่กะละมัง ข้าวเหนียวครับ เจ็บบ่เจ็บบ่
โอ้ย
พอป้อนเขาแต่เช้าเลยย่างเมื่อยย่างเมื่อยท่านกินน้ำละติ เออบอกง่ายๆคำคุ้นคำคุ้นได้ไหม
พอแล้ว
โอ้ยอยากได้กินนมปิด
มันจะเปิด
ท่านได้เปิดอีกตัวว่า ไปครับไปครับ
ลูกเอา
ไปอยู่อีกหม่องหนึ่งก่อนนะท่าน เราจะทำความสะอาดหลักก่อน โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะนี่ ถ่วมหัวอีพอเลย3 ปีเดี๋ยวท่านได้สั่งน้ำหนักเลย ไปแล้ว แม่โมก็มาอยู่ข้างป่าแล้วจัน แม่น้ำล้น เสียงรถพี่อำออกเคลื่อนตัวออกแล้วค่ะนี่
มาไล่ขายที่ดี
อืมอืม อืม
ไล่เดี๋ยวไปปอกเอ้า
เออ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ นี่จ้ะพี่อามกำลังออกไปค่ะนี่
ไป
กำลังเคลื่อนตัวไปแล้วเดินทางปลอดภัยด้วยครับ
เอา
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ย